สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาติดตามการฟื้นฟูแบตเตอรี่คู่นี้กันต่อนะครับผมแบตเตอรี่คู่นี้เป็น FB รุ่น F135 นะครับนะก็ได้ทำการฟื้นฟูมาพร้อมกันสำหรับลูกนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ลูกค้าเอามาขาย turn เอามาขายซาก ที่ร้านแล้วก็ลูกนู้นก็คือเป็นแบตคัดนะก็ถือโอกาสทำพร้อมกันนะตั้งแต่ EP ที่ 2 เป็นต้นมานะสำหรับลูกนี้ก็ทำการ ชาร์จด้วยเครื่องนะ switching mode นะบวกกับ PWM ควบคุมมอเตอร์นะตอนนี้เห็นปฏิกิริยาของช่องเซลล์ทุกๆช่องแล้วก็คือมีฟองขึ้นนะ เป็นฟองเม็ดเล็กๆสลับเม็ดใหญ่นะ ขึ้นทุกช่องนะ นี่ตามนี้นะครับ นี่ขึ้นทุกช่อง แล้วก็ลูกนี้ใช้เครื่อง มอนฟาร่านะผมหันหน้าไปทางนู้นนะปรับกระแสต่ำสุดแต่ว่าโวลต์เนี่ยอยู่ประมาณ15กว่าๆนะ ก็ชาร์จมาด้วยกันนะแต่ว่าลูกนี้พัก ทำไป2ชั่วโมงแล้วก็มาคีบต่ออีก2ชั่วโมงตอนนี้ก็ ทุกช่องมีปฏิกิริยาเท่ากันหมดแล้วนะมันมีแค่ช่องนี้ที่น้ำอ่อนกว่าช่องอื่นนะถ้าเกิดว่าความเข้มข้นของกรดไม่เปลี่ยนก็จะปรับกรดให้เท่าช่องอื่นนะใช้กรดเข้มเข้าไปนะก็จบงานได้นะ สำหรับลูกนี้เดี๋ยวจะลองวัดค่าความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดดูว่าตอนนี้ความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดเป็นยังไงนะหลังจากที่ EP แรกก็คือวัดไปแล้วมันแดงจมนะตอนนี้ก็ขึ้นมา <coughs> ก็พ้นแดงแต่ก็ยังไม่ถึงติดเหลืองนะพ้นแดงนะ นี่ พ้นแดงแล้วเรียบร้อยนะแต่ยังไม่ติดเหลือง กรดของแบตเตอรี่รุ่นนี้จะเกือบติดเหลืองนะอันนี้ยัง ก็เกือบติดแดง ก็ถือว่าใกล้เคียงกัน นี่ ก็เกือบติดแดงนะ แบตที่ทิ้งไว้นานจนค่ากรดมันอ่อนเนี่ยเวลาทำก็จะใช้เวลานิดนึงนะอันนี้ก็ ติดแดงนิดๆนะ ช่องนี้ก็ ไม่ติดแดงนะ ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวจะทำการ ฟื้นฟูต่อในวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยววันนี้ก็จะพอแค่นี้เดี๋ยวจะพักให้แบตเตอรี่เนี่ย เย็นตัวตอนนี้ก็อุ่นๆนิดๆนะความร้อนไม่เยอะนะเพราะว่าเราใช้กระแสน้อยนะผมใช้กระแสอยู่นิดเดียวนะ เดี๋ยวลองดูวัดกระแสดูว่าตอนนี้ใช้กระแสอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวไปเอาแอมมิเตอร์มาก่อน เดี๋ยวเอาแอมมิเตอร์คลิป คล้องไว้นะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ4แอมป์ ไม่รู้เห็นไหมนี่ ประมาณ 4.7 ตอนแรกเดินอยู่ประมาณ3 3หน่อยๆนะพอแบตเริ่มกินแอมป์นะก็ปรับมาประมาณ4นะ ตอนแรกเนี่ยแบตไม่กินแอมป์ด้วยนะลูกนี้เพราะว่าไฟมันหมดมาลึกกดมันจมหมดนะแบตมันไม่กินแอมป์ก็เร่งโวลต์ไปประมาณ 17-18 แล้วก็จนมันมีปฏิกิริยานะถึง ค่อยปรับลงมาตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ16โวลต์15โวลต์16โวลต์นี่แหละผมไม่ได้วัดโวลต์นะ ผมวัดแค่แอมป์เฉยๆนะเดี๋ยวจะปิดเครื่องชาร์จแล้วก็จะพอนะส่วนลูกนู้นก็เดี๋ยวจะปิด job แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาวัดค่า test ค่ากันว่าค่าต่างๆจะเป็นยังไงนะโอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ